มาดูท่านเปาครับวันนี้ลงจากแมคโครครับ น่าจะโดนปลดออกจากเจ้าฟ้าใสครับ เลย ขึ้นมา <coughs> ประจำการอยู่ ขึ้นมาประจำการอยู่เจ้าคนเงินคนทองครับ ลงแรกเลย นะ
ไปดังดีเนาะ
ดังดีมากเลย ครับจาโตครับ เป็นคน จัก ใจให้ครับ ดูสภาพรถเลยครับ สภาพรถนี่ มอมแมมมากเลยครับ โอ้ตูดแมวลาย ตูดแมวลายหมดเลย จากหนึ่งครับ นะ โผล่ไปด้วย <laughs> โอ้อะไรนะ พี่แมวครับพี่แมว ผม จ้างคนขับมาใหม่ครับ
โอ้ยไม่ต้องจ้างหรอก
ทำไมครับ
ถ้าแบบนี้ไม่เอาผมไม่เอา
อ๋อไม่เอาแบบนี้ไม่เอาโอ้ถ้างั้นจะได้ให้ลงเลย
ไม่
<laughs> ไม่สาระ โอ้
เสียไปโคตรหมด
ฮะ โอ้ใส่เกียร์สองออกจากบ่อครับ
มันแรงเกินอ่ะนะ
แรงเกินเหรอ ออกเกียร์สองเลยครับทางนืดๆออกเกียร์สองเลย สบายสบายเลย คนทำทางก็ฝีมือเหลือเกิน ตับไตไส้พุงไม่เหลือหรอก
นานๆโดนทีนึงก็เมื่อยเอาเรื่องอยู่นะ
เพื่อจะ รูมเลย ปิดแอร์หน่อยครับลูกพี่
มีกระจกหรือเปล่า
ทั้งวันนะวันนี้ เดี๋ยวจะไปขับแมคโครแทน
ได้ ไม่ต้องถามเราไปนั่งอยู่นั่นแหละแกจะได้รู้ <laughs> ร้อนชิบหาย
เขาไปซื้อน้ำมันแล้วเนี่ย
เออไปซื้อน้ำมัน
ยังบอกว่าเสียเปรียบเขาอะ
เสียเปรียบใคร
เสียเปรียบเขามากเลยเรื่องน้ำมันอ่ะ ก็ให้รถดำวันละถังใช่ไหมครับ แมคโครวันละ2ถัง ของเรานี่เติมวันละครึ่งถังเลย
ใช่
เสียเปรียบคนอื่นสิ
จะเสียเปรียบได้ไงครึ่งถังก็เต็มไง
เสียเปรียบสิคนอื่นเขาได้น้ำมันคนละถังเนอะ ได้แค่ครึ่งถังเลย เส้นทางที่เลือกเดินสบายเหลือเกิน มันสั่นหน่อย ไปดูที่เทนะว่าจะเป็นยังไง
อยากจะเปียรับนี่เจ็ด
รอบนี้นี่ตอนนี้คือเทดีอยู่ หาที่เทให้ดีอยู่ แต่ถ้าอันนี้เราโอ้โห
นานๆขับทีนึงคันเร่งเบาดีเหมือนกันไหม รถใหม่มันหอมงี้เนี่ยเนาะ ชื่นใจอย่าง แต่กระบะนี่ดูไม่ได้เลย
โอ้โห
มอมแมมจัด
ดูไม่ได้หรอก
มาเจอดินแบบนี้ด้วยล้างโคตรยากเลย
ทุกวันนี้ล้างแต่หัวก่อน ท้ายเดี๋ยวฉีดบ้างอะไรบ้าง
ล้าง อะไรนะล้างแต่หัว
ล้างแต่หัว
อ๋อ
โคน้อยครับ โคมาสุ
ทำงานฝีมือจัดเลย
PC 30อยู่ข้างหน้าก็จะเป็น โกเบ200กับ พี่แมว 320D
ไม่แกะกล่องเลยนะ
น่าจะเป็น Next Gen เนอะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ Next Gen จะเป็นในตูดใหญ่
ก็ตูดใหญ่นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตูดใหญ่เหรอ
อันนี้เป็นตัวธรรมดา
นี่ก็รถ10 ล้อต่อคิว เข้าเทครับ ของเราไม่ต้องเราเลือกได้ตามสบายเลยที่เทเราประมาณ เป็นร้อยไร่อะ <laughs> ที่เทเราเป็นร้อยไร่ รถ6 ล้อ2 คันครับที่เทเป็นร้อยไร่ รถ10 ล้อ4 คัน แย่งกันเทเอาอยู่นั่นแหละ ไม่มีที่เท เลือกช่องทางได้ตามสบายเลย เอาที่ถนัด
เอาที่ชอบเลย
ใช่เอาที่ชอบเลย
การขับรถนี่เป็นการบ่งบอกนิสัยคนไหมเสีย
ก็สามารถบอกได้
สามารถบอกได้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าคนอ่านเป็นนะ ถ้าคน สามารถอ่านจิตใจคนได้สามารถ บ่งบอกได้เลยว่านิสัยคนเป็นแบบไหน
อ๋อ
แต่นี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็รู้อยู่ว่าเจ้าเนี่ยขี้เกียจนะ
รู้เลยใช่ไหม บอกให้พักก็ให้พักถูกคนเลยนะ2 วันแล้วนะเนี่ยที่นอนเฉยๆเนี่ย
นอนเฉยๆเลย
ใช่วันที่สองแล้ว
โอ้สบายเลยแต่ก็ยังได้เงินเดือนเหมือนเดิม
ยังได้เหมือนเดิม
โอ้ มีสัก3-4 ปีก็จะดีเนาะหน้างานนี้
ผมอยากได้แบบเหมือนใบขับขี่สมัยก่อนอะ
ยังไง
ตลอดชีพอะ
<laughs> ทีเดียวจบเลย
ใช่ทีเดียวจบเลย จากร้าน
นู่นเข้าไปนู่นแหละ
รถไฟ
ข้างหน้ารถไถน่ะเขาเพิ่งมาบอกให้มาทีฝั่งนู้น เนี่ยครับที่เทเรา ประมาณ เป็นร้อยไร่อ่ะแล้วก็เทอัดมาเรื่อยๆ2 คัน เลือกได้ตามสบาย แต่ก็เลือกดีๆนะ ไม่งั้นจม
เทอีกปีหนึ่งจะหมดไหมเนี่ย แต่ยังดีดินแถวนี้เป็นดินแน่นเนาะ
ไม่แน่นแล้ว เผลอเหยียบไม่ได้เลยนะ
แล้ว
เมื่อวานก็เหยียบตรงนั้นอ่ะมิดล้อเลย ยกดำได้ก็เลยให้รถไถเขาไปช่วยดันนิดหนึ่งถึงขึ้นได้
ไอ้หญ้าเขียวๆนี่เลยครับ
โอ้ยไว้ใจไม่ได้นะอย่าไปย่ำมันเด็ดขาดเลย เนี่ยเราออกนอกทางนิดหนึ่งดิไปไม่ได้เลยนะ
จะบางโขกบางโจบอก
นู่นโชว์ได้
เลยมุกตัวน้อยหน่อย
แบมุกโตแค่นอกเลย ตัวรองด้วย ก็ถอยปลุกโจเลย
เอ๋กี่ยอมรับเลยเอ๋สุดยอดเหม็น
เบอร์หนึ่งนะ
หน่อย ก็ถ้าเบิกทะเบียนนี่กระแซงใจเลย
มันจะมีไออันนั้นออกอ่ะ ไออะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้น้ำแข็งไอ้เย็น เย็นจัด ลื่นหน้าดูเลยเนาะ
โอ้ ขอให้บอกอ่ะ
อย่าทายจะรู้นะเนี่ย
บะทอยโจเททอยแค่ บอลขับดาวเกิดโชว์เนี่ยไม่ต้องบะดาวเกิดโชว์เนี่ยถอยแตกหน่อยเพราะว่ามันเป็นพักลงเลยนะเนี่ยดูดิมันเป็นพักลงอ่ะลงไปปั๊บก็
อ๋อ
ไม่ต้องคิดว่าจะเอาขึ้นได้รถไถช่วยไม่ได้หรอก ดูกล้องเอานิดนึงกัน พอถอยแล้วถอยเป็นไหมเนี่ยใส่เกียร์ถอยถูกปะ
พอจำได้อยู่
อ๋อจำได้อยู่วะ รอฝั่งนี้ถึงก่อนนะ อันตรายดิ
อะไรวะนี่บอกนี่บอก
อยู่ปุ๊บลุบเลยเลย
ติ๊ก บ้านบอย
ยกแล้ว
ให้น้องใจมาเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้ปิดหมดแล้ว เข้าทางเดิม เนี่ยขนาดดินแข็งยังยุบไปแล้วเนี่ย เกือบครึ่งล้อนะ ต้องไปหาไอ้นี่มากันหงายอีกนะเนี่ย มันไม่ถึง
โอ้ถ้าได้ทุนทวนแบบโบ จบละ
โอเค ตึ้งเลยเลย หมดรอบ ไปดูรอบหน้าครับ
บอลเล่นเกียร์หนึ่งอันตรายนะ นี่บอลอาบลงใจนะเกียร์หนึ่งอันตรายเอาบานเอ็นเฮ้ยโน่เลย
อยู่เลยเนี่ยห้ามจอดนะ เนี่ยทางลื่นๆอย่างเงี้ยแหละ ถ้าใส่เกียร์สองได้ก็ใส่ไปเลย จอดไม่ได้นะจอดปั๊บ
ตินย้าย104 ไปลงฉะเชิงเทราแล้วบอก
ลื่นเลย ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เห็นคลิปเลยโทรหาก็ไม่ตัดสายแต่นี่